อัปเดตคดีความทางกฎหมายของ Do Kwon นะครับ ว่ามันมีการอัปเดตอะไรบ้างนะครับ แล้วเขามีการตัดสินใจอะไรบ้างนะครับ เกี่ยวกับกฎหมาย ที่จะควบคุม LUNA Classic และ TERRA นั่นเอง เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะ
ส่วนข้า คือ COIN New Moon
มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของโดด้วยกันนะครับ แล้วก็กฎหมายที่จะควบคุมทาง TERRA นะครับ ต้นสายปลายเหตุเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะค่อยๆเล่าให้ฟังผ่านบทความและบทข่าวนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปเจาะในรายละเอียดบทข่าวด้วยกัน ก็เท้าความ back ความหน่อยนะครับ เท้าความหน่อยนะครับ background เบื้องหลังนะครับ อันนี้ก็เป็นการพูดนะครับบทความผ่าน ผ่านอ่า สำนักงานอัยการนะครับ แล้วก็ผู้ที่ พยายามพิจารณาคดีนะครับของ Do Kwon ว่าเฮ้ยเขาจะมีความผิดอะไรบ้างนะครับ ฉะนั้น เราได้เห็นภาพนะครับทางกฎหมายของเกาหลีใต้นะครับเขาพยายามที่จะผลักดันให้ทาง TERRA เนี่ยเป็นหลักทรัพย์นะครับ ฉะนั้น เมื่อมีการ ทำให้ กฎหมายเนี่ยมันชัดเจนขึ้นว่าคริปโตเคอเรนซีโดยเฉพาะ LUNA หรือ TERRA เป็นหลักทรัพย์เนี่ย เขาก็จะสามารถเอาผิดจาก Do Kwon ได้เต็มๆนะครับ เพราะตอนนี้ข้อหามันยิบย่อยมาก นะครับ เราก็ เหมือนกับไม่ค่อยมีน้ำหนักด้วยนะครับ จากที่ผมอ่านนะ นะครับ ดังนั้นมันก็มี ผู้เชี่ยวชาญทางด้านกฎหมายนะครับ หรือกระบวนการทางยุติธรรมนะครับ ก็ ก็คือ อ่าชื่อว่า Forecast นะครับ เขาพูดด้วยว่าอัยการมีสิทธิ์ถูกตั้งข้อหาฉ้อโกงต่อเขานะครับ ภายในการออกกฎหมายจับเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ และถูกกล่าวหาว่าจะมีการละเมิด ราชบัญญัติตลาดทุนของประเทศด้วย นะฮะสำนักงานอัยการทางตอนใต้ของกรุงโซลก็อาจจะพิจารณาระดับข้อหาว่า มี Do Kwon เนี่ยนะครับ หรือทาง Terraform Lab เนี่ยมีเหตุฉ้อโกงโดยเจตนา ฉะนั้นสมาชิกของทีม บอกกับ Forecast นะครับ สมาชิกของทีมอัยการนะครับ Forecast ก็คือสมาชิกของทีมอัยการนะครับ เขาก็กล่าวว่าการจับกุมที่เป็นไปได้นะครับของคอน เขาเนี่ยจะมีการ ดำเนินการเรื่อยๆนะครับ แล้วเขาจะไม่หยุดแค่นี้ด้วยนะครับ ตามคำพูดของเขานะ คือเขาพยายามที่จะ ไม่หยุดนะครับ การสอบสวน นะครับ เพราะเขารู้ตอนนี้ Do Kwon ไม่ได้อยู่เกาหลีใต้หรอกนะครับ อยู่ที่สิงคโปร์นะครับ แต่เขาก็รู้นะครับว่า มัน มันเป็นคดีที่โด่งดังเนาะ นะครับ และเขาก็พยายามเต็มที่นะครับ ในการ ขัดขวาง โดยเฉพาะเรื่องของการเดินทางของ Do Kwon เนาะนะครับ ฉะนั้นการอ่าออกหมายจับ Do Kwon เนี่ยมันจะมีผลต่อหนังสือเดินทางนะครับ เพราะว่า Do Kwon เนี่ยจะเดินทางไปไหนมาไหนไม่ได้สะดวกนะครับ เขาเชื่อว่า Do Kwon เนี่ยอยู่สิงคโปร์นะครับ อย่างน้อยอ่ะ การ ที่เขาเนี่ย นะครับ ยื่นฟ้องแล้วก็พยายามที่จะออกหมายจับ Do Kwon เนี่ยจะทำให้ Do Kwon ไม่สามารถออกจากสิงคโปร์ได้ อาจจะต้องใช้ วิธีเส้นนะครับ แบบอื่นที่จะเดินทาง ไปสู่ ประเทศอื่นๆได้นะครับ และอาจจะเป็นประเทศปิดเนาะนะครับ ที่ กฎหมายของเกาหลีใต้ไม่มีทางที่จะเข้าไปเชื่อม โยงกับตรงนั้นได้นะครับ จริงๆก็มันก็ทำอะไรไม่ได้โดยตรงหรอกนะครับ เพราะ Do Kwon เขาอยู่สิงคโปร์อยู่แล้ว แล้วก็มีคุณซอยซองซงกุ๊กนะครับ ก็เป็นอัยการสำนักงาน อัยการเขตภาคใต้ของกรุงโซลนะครับ บอกกับ Forecast นะครับ ว่าเราไม่รู้ว่าสถานการณ์นี้ Do Kwon ทำมาแล้วกี่ครั้ง จะครั้งหรือสองครั้งนะครับ แต่เขาบอกว่าจะไม่หยุดนะครับ จะสอบสวนไปเรื่อยๆนะครับ จะหา ให้ Do Kwon ผิดให้ได้ ฉะนั้นสิ่งที่ Forecast พยายามทำนะครับ คือเขาอะเนี่ยก็ ก็ส่งเขาเรียกว่าเหมือนกับข้อความนะครับ ไปหาทาง Do Kwon นะครับ แต่ทางคอนก็ไม่ได้ตอบคำถามของ Forecast ผ่านทางข้อความนะครับ จะตอบทำไมนะ ไร้สาระนะ อยู่ดีแบบพยายาม พยายามแบบเอ่อตั้งข้อหาอะไรต่างๆนะครับ จาก จากเหยื่อนะครับ ที่ขาดทุนโดยเจตนานะครับ คือ ตั้งใจจะลงทุนในในสินทรัพย์อยู่แล้วนะครับ แต่ว่า ยอมรับกับ การเจ็บตัวแบบนี้ไม่ได้เท่านั้นเองนะครับ ก็การลงทุนมันมีความเสี่ยงอยู่แล้วนะครับ ในในพวกสินทรัพย์พวกนี้นะครับ ยังไงก็ต้องทำใจนะครับ อยากจะฟ้องเขาก็คงต้อง ต้องหาวิธีเอานะนะครับ ต้องหาวิธีในการ การ ดำเนินการเอานะครับ เพราะมันไม่มีกฎหมายโดยตรงนะครับ จากที่ผมอ่านบทความตรงนี้นะ คือพยายามยังไงก็ได้นะครับ ให้ Do Kwon ผิดให้ได้ นะครับ โดยที่ มันไม่มีข้อพิสูจน์นะครับ ว่า Do Kwon ผิดหรือเปล่า แต่ข้อ ข้อที่ Do Kwon เนี่ยนะครับ กล่าวหาต่างๆเนี่ยนะครับ ที่ที่เกิดขึ้นในเกาหลีใต้เป็นเป็นข้อกล่าวหาที่ทาง ทาง ผู้เสียหายเป็นคนฟ้องเท่านั้นเองนะครับ การรวบรวมหลักฐานเนี่ยจะเป็นยังไงก็ต้องว่ากัน นะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับว่าตอนนี้เขา เขาก็ดำเนินการเรื่องของการยกเลิกหนังสือเดินทางแล้วนะครับแต่ว่าหนังสือเดินทางเนี่ย ใน ในทางเกาหลีใต้เขาได้ยกเลิกแล้วนะครับแต่ในประเทศอื่นๆเนี่ยเขาไม่รู้นะว่ามัน มัน มันจะมีผล ผลผลต่อ Do Kwon ยังไงบ้างนะครับเขาก็ทำเท่าที่เขาทำได้แล้วกัน ก็ปัญหาอีกอย่างหนึ่งนะครับคือคนที่มาฟ้องนะครับ Do Kwon ต่างๆนะครับมันก็เป็นแค่ข้อหานะ แต่ตอนนี้อัยการนะครับยังไม่ไม่แสดงหลักฐานนะ นะครับยังไม่ได้ประกาศหลักฐานฉ้อโกงของ Do Kwon และผู้ร่วมงานของ Do Kwon ด้วยนะครับ ฉะนั้นตอนนี้นะครับ Do Kwon ก็อยู่ในสถานะเหมือนคนต่างด้าว นะครับที่ ที่ผิดกฎหมายนะครับก็ โอ้โห ว่ากันไปตามนั้นนะ หลักฐานอะไรก็ไม่มีนะครับไม่มีสักอย่าง นะครับ เอามาใช้เป็นความผิดของ Do Kwon ก็ไม่ได้มีแต่การกล่าวหาเนาะ นะครับแล้วก็มีคนหนึ่งนะครับชื่อทูคูแทออนนะครับทนายความด้านกฎหมายของบล็อกเชนเนี่ย เขาก็ออกมาให้ความเห็นนะครับผ่านบทความหรือข้อความของ Forecast นะครับ ฉะนั้นเป็นบล็อกเชนของบริษัทกฎหมาย Lin นะครับ แอล ไอ เอ็น นะครับในกรุงโซลเขากล่าวกับ Forecast นะครับว่าในความเห็นของครูนะครับอัยการอัยการ อาจจะเลือกที่จะจับกุม Do Kwon ตามกฎหมายหลักทรัพย์นะครับเนื่องจากเป็นการพิสูจน์ได้ง่ายว่า ในการทำเช่นนั้นอัยการเกาหลีใต้จะใช้ Playbook นะครับ ที่นำมาโดย โดยใช้นะครับโดยคู่หู ที่เป็น ยู เอส Terraform Lab นะครับและคอนก็ได้ขัดขวางการสอบสวนด้านหลักทรัพย์นะครับและตลาดหลักทรัพย์ของสหรัฐอเมริกาด้วยนะครับ และก็เป็นเวลาหลายปีที่ ท้าทายหมายศาลนะครับสำหรับเอกสารของบริษัทและคำให้การของคอนนะครับ ในกรณีของอัยการเกาหลีใต้เนี่ยพวกเขาก็ต้องการที่จะต้องสอบสวนนะครับทาง Do Kwon ให้ได้นะครับ และผู้ร่วมงานของเขานะครับกับ เข้าถึงเมลภายในแชทด้วยนะครับและการสื่อสารของพนักงาน Terraform Lab เพื่อพิสูจน์ความตั้งใจที่จะทำเรื่องของคดีของฉ้อโกงให้ได้นะครับเอาให้มันฉ้อโกงให้ได้ และความน่าจะเป็นในการทำเช่นนั้นนะครับคือ มันยังไม่มีอะไรนะครับที่พิสูจน์นะเลยบอกว่า อ่า ทำเช่นนั้นนะครับ ดังนั้นตอนนี้นะครับก็ ทำได้อีกอย่างหนึ่งคือสามารถจับกุมคอนเนี่ยผ่านหมายจับสำหรับการละเมิดหลักทรัพย์นะครับ พื้นฐานของการละเมิดกฎหมายตลาดทุนนะครับที่ถูกกล่าวคืออัยการต้องพยายามทำการจัดประเภทของ USTC นะครับ TERRA Classic ยู เอส ดี นะครับแล้วก็ LUNA Classic แล้วเรียก ยู เอส ที และ LUNA เป็นหลักทรัพย์ สัญญาการลงทุน นะครับคือพยายามที่จะจัด จัดกลุ่มของของ TERRA นะครับให้มันเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อจะเอาผิดทางกฎหมายได้ นะครับ ทั้งฉะนั้นอัยการโชนะครับเขาอันเนี้ยก็เป็นบทพูดผ่าน Forthcast นะเขาก็กล่าวกับ Forthcast ว่าอย่างไรก็ตามนะครับผู้เชี่ยวชาญ ในพื้นที่นี้คิดว่าไม่น่าเป็นไปได้นะครับที่อัยการจะได้รับ สารนะครับเพื่อลงโทษควอนและ Terraform Labs นะครับสำหรับการละเมิดตลาดทุน ฉันคิดว่ามันเป็นแค่การ short ยาวนะครับ ครูบอกกับ Forthcast นะครับเกี่ยวกับความเป็นไปได้ที่ศาลเกาหลีใต้จะรับรู้เกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซี ของ TERRA นะครับว่าเป็นหลักทรัพย์ และเขาก็มีความเห็นว่า ไอ้ไอ้เรื่องแบบนี้มันน่าจะยาวนะครับ ครูแต่อ่อนนะครับสำนักงานกฎหมายของลิงก็ดูบทความเกี่ยวข้องกับเกาหลีใต้และออกกฎหมายจับ Do Kwon ซี อี โอ ของ Terraform Labs นะครับเขาก็ให้ความเห็นว่า สิ่งที่เรียกว่าสัญญาณในการลงทุนของ ของเกาหลีใต้นั้นนะครับแตกต่างจากสัญญาการลงทุนของสหรัฐอย่างมากนะครับครูก็กล่าวว่ามันหมายถึงสิทธิ์ตามสัญญาที่นักลงทุนรายหนึ่ง ลงทุนเงินในโครงการร่วมกับบุคคลอื่นนะครับซึ่งจะเป็นการขาดทุนมา จากผลของธุรกิจที่ดำเนินการโดยบุคคลอื่นนะครับเขาก็อธิบายถึงอัยการกำลังพยายาม จัดประเภทของ LUNA Classic นะครับว่าเป็นโครงการเข้าร่วมหรือหุ้นส่วนการลงทุนนั่นเอง เนื่องจากความผันผวนของราคาโทเค็น ที่ไม่ได้เป็น แบบ Decentralized นะครับมันคือเป็น Centralized นั่นเองนะครับ ฉะนั้นทาง Terraform Lab นะครับเขาอ้างว่าเป็นการจัดหาของบริษัทคูนะครับ กล่าวกับ Forthcast ด้วย ด้วยเหมือนกันนะครับก็ มีคนมา มาพูดกับอ่า Forthcast เนี่ยหลายคนนะครับ เกี่ยวกับในประเด็นต่างๆของ Do Kwon นะครับว่า ว่าเอ้ยจะเอาผิดเขาเนี่ยมันมันทำได้จริงหรือเปล่านะคนก็พยายามที่บอกจะตั้งข้อหาข้อหานู้นข้อหานี้นะครับ เขาบอกงี้นะครับ ครูก็บอกว่าผลกระทบจะไม่หยุดอยู่ที่ TERRA หรือ LUNA และมุมมองดังกล่าวนะครับ จะส่งผลกระทบต่อคริปโตเคอเรนซีอื่นๆด้วย ฉะนั้นลีจางวูนะครับ ผู้เชี่ยวชาญด้านธุรกิจบล็อกเชนและผู้ช่วยศาสตราจารย์แห่งมหาวิทยาลัยฮานยางนะครับ ในกรุงโซล เขากล่าวกับฟอร์ดแคสว่า ดังนั้นฉันคิดว่ามันยากนะสำหรับศาลนะครับ ที่จะตัดสินแบบนั้นจริงๆ หากพวกเขากำหนดให้ LUNA Classic นะครับ เป็นหลักทรัพย์สัญญาในการลงทุน การแลกเปลี่ยนที่ระบุโดย LUNA Classic จะมีปัญหาเช่นกัน ลีก็กล่าวว่ารายชื่อดังกล่าวจะขยายไปถึงบริษัทการให้บริการของคริปโตที่ใช้ LUNA Classic ในทางทฤษฎีนะครับ เนื่องจากตอนนี้พวกเขาถูกพิจารณาว่าเป็นธุรกิจที่จัดการกับหลักทรัพย์โดยไม่มีใบอนุญาต ลีกล่าวเสริมนะครับ ฉะนั้นชาวเกาหลีใต้ประมาณ สองแสนแปดหมื่น คนนะครับ ได้รับผลกระทบกับการล่มสลายของ LUNA หรือ TERRA นั่นเอง โดยมีกรณีต่างๆที่เป็นที่รู้จักนะครับในสื่อต่างๆนะครับ บางคนก็ฆ่าตัวตายนะครับ จากการสูญเสียเงินออมในชีวิตนะครับ ไม่ใช่เรื่องอื่น หากไม่มีเหยื่อที่เกี่ยวข้องกับเรื่องดังกล่าวนะครับ ลีเขากล่าวว่าโดยพื้นฐานแล้วก็มีเหยื่อนะครับ และต้องมีผู้รับผิดชอบและลงโทษ ก็ดูจากบทความนี้แล้วนะครับ เราก็วิเคราะห์กันหน่อยนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่ามันยังไม่สามารถหาอะไรนะครับที่ที่เอาผิด Do Kwon ได้นะครับ หลักฐานก็ไม่มีนะครับ มีแต่การออกมากล่าวลอยๆนะครับ ว่า TERRA หนีภาษี TERRA ฟอกเงินนะครับโอ้หลักฐานอะไรเยอะแยะนะครับ แล้วมันเกี่ยวกับการล่มสลายของ TERRA ไหมนะครับ เพราะว่ามันมีผู้เสียหายนี่นะครับ ดังนั้นข้อหาที่ตั้งมารู้สึกมันอ้อมโลกมากเลยนะนะครับ ดังนั้นผมว่าทางเกาหลีใต้เนี่ยไม่น่าจะจัดการเรื่องนี้ได้นะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจคือ Do Kwon ได้ส่งทนายนะครับ มาที่เกาหลีใต้เรียบร้อยแล้วนะครับ คงดำเนินการไต่สวนนะครับ หรือว่ามีการสู้คดีกันอยู่แหละนะครับ ก็น่าจะได้ความชัดเจนมากขึ้นในช่วงประมาณปลายปีนี้ ดีไม่ดีก็ช่วงเดือนธันวานะนะครับ อาจจะเป็นอะไรที่ที่น่าจะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกเหมือน เอ็กซ์ อาร์ พี นะ ใช้เวลานานพอสมควรนะครับ ฉะนั้น ช่วงนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับ พยายามติดตามเรื่องของ LUNA Classic จะจะเป็นหลักทรัพย์หรือไม่เนี่ย ก็ต้องว่ากันนะครับ ซึ่งทางอเมริกาเนี่ย กฎหมายก็ต่างกับเกาหลีใต้นะครับ เรื่องเกี่ยวกับหลักทรัพย์เนี่ย อย่าง คดีของ เอ็กซ์ อาร์ พี นะครับ เป็นหลักทรัพย์ที่จดทะเบียนหรือไม่นะครับ เอ็กซ์ อาร์ พี นะ โดนกล่าวหาตรงนี้ Ethereum เป็นนะครับ คุณฮินนะ ที่เป็น ฝ่ายการเงินของเซกนะครับ ก็ ก็เคย เคยรับรอง Ethereum กับ Bitcoin ว่าเป็นหลักทรัพย์ หรือเป็นสินทรัพย์อะนะนะครับ แต่ เอ็กซ์ อาร์ พี ไม่เป็นนะครับ จนกลายเป็นคดีความที่ไม่สามารถปิดได้ ผมว่าคดีความก็เป็นตัว ตัวเล่นนะครับ ลูกเล่นของ LUNA สองจุดศูนย์ เนี่ยแหละนะครับ เราก็ต้องดูกันต่อไปว่า เอ่อ สถานการณ์มันจะเป็นยังไงนะครับ แต่ผมก็เชื่อว่า คดีนะครับ เขาพยายามให้ยืดเยื้อแบบนี้แหละนะครับ เหมือน เอ็กซ์ อาร์ พี สุดท้ายพอไขคดีหรือคลายคดีได้นะครับ ราคาถึงจะระเบิด ก็น่าจะประมาณนั้นนะครับ เป็นกะ เป็นลูกเล่น ที่ใช้ในการปั่นราคาของสินทรัพย์เหมือนกันนะครับ ใช้คดีความต่างๆ อ่ะ ข้อมูลมีประมาณนี้นะนะครับ ถ้า อ่าผมอธิบายตามข่าวไปไม่เข้าใจก็ขอประทานอภัยด้วยนะครับ เพราะมันยากมาก มันมีคำพูดของคนหลายคน คนหลายกลุ่มนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีหลายช่องทาง ช่องทางที่สำคัญที่สุดคือไลน์กลุ่ม ไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community ทักมาได้ที่เพจนะครับ เดี๋ยวเราส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ไปให้ และก็ย้ำนะครับ เรามีกลุ่ม LUNA ด้วย ทักมาที่เพจได้เลย อย่าลืมศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน เพราะการลงทุนมีความเสี่ยง และสำหรับวันนี้ผมหวังว่า LUNA TERRA จะ Go to the Moon ด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง COIN New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ กระดาน เอ็กซ์ ที เป็นกระดานระดับ tier สอง อยู่อันดับที่ ยี่สิบห้า เอ็กซ์ ที มีการใช้งานง่ายและมีเหรียญกาวเยอะมากเลยนะครับ รวมถึงมี เหรียญของตัวเองด้วยนะครับ การใช้งานคล้ายๆกับ Binace นะครับ คุณเคยใช้ Binace ยังไง คุณสามารถใช้ เอ็กซ์ ที ดอท คอม ได้อย่างนั้นนะครับ มีทั้ง อ่า Saving นะครับ มีทั้ง อ่า Staking ด้วย นะ แล้วก็มีการ ใช้ Staking พวกฝากยาว ฝากสั้นก็ Saving นะ มี เอ็น เอฟ ที ขายด้วยในนี้นะครับ แล้วก็มีฟังก์ชันอะไรที่ คล้ายๆกับ Binace นะ คุณใช้ Binace ยังไงนะครับ รวมถึง ใช้ เอ็กซ์ ที ได้อย่างนั้น มี support ด้วยนะครับ คุณสามารถติดต่อได้เมื่อยามมีปัญหานะครับ เข้าถึงง่ายนะครับ ฉะนั้นมีระบบการเทรดนะครับ เห็นไหมนะครับ มีทั้งกระดาน spot future โซนนะครับ คุณจะเทรดเหรียญตามโซนต่างๆได้ Metaverse นะครับเกสเว็บ สามจุดศูนย์ Grayscale นะเหรียญที่ที่สาย Grayscale เขามาลงทุนกันนะนะ แล้วก็ Fan Token นะครับ Doge นะนะครับ Doge นี่คือคู่เทรดเหรียญมีมนะครับ โอ้ก็มีเหรียญกาวเยอะแยะมากมายเลย สามารถเข้าไปหาได้ โอ้โห ขนาดผมหมุนอย่างเงี้ย ผมยังยังเลื่อนหลายครั้งเลยนะครับ เหรียญ DAI นะครับ ที่เป็นสกุลของ DAI เนาะ Index นะครับ Index Market นะตัวนี้ก็เป็นเหรียญที่เล่นในพวกกองทุนต่างๆนะครับ มันก็จะมีการจัดการนะครับ คุณอยากจะอยากจะเทรดอยากจะอะไรอย่างเงี้ย คุณก็สามารถเล่นตรงนี้ได้ เพราะว่าเขาจะจัดการเหรียญในกลุ่มเหรียญของให้กับสำหรับคุณนะครับ ก็มีเยอะแยะมากมายนะ เหรียญกาวเหรียญอะไรพวกนี้ มีระบบเทรด มีระบบฟิวเจอร์นะครับ เยอะแยะเลยนะ มี อี ที เอฟ ด้วย มี Margin มี Index นะครับ รวมถึงระบบจัดการกระเป๋าต่างๆนะครับ ก็มีการจัดการกระเป๋าเยอะ Wallet Spot Fiat Margin Future Order อย่างอื่นนะนะครับ ก็ถือว่าคุ้มเลยนะครับ กระดาน เอ็กซ์ ที ใช้ง่ายนะครับ แล้วก็คุณเคยใช้ Binace มายังไง เอ็กซ์ ที อย่างนั้นก็ไม่ได้ต่างกันนะครับ แล้วก็มีระบบที่ดีนะครับ ก็กระดานอันนี้อยู่อันดับที่ ยี่สิบห้า นะครับ ก็มีฟังก์ชันอะไรมากมายนะครับ แต่ส่วนใหญ่ทางแอดนะครับ ทางช่อง Coin New Moon ของเราก็จะใช้ในการซื้อเหรียญกาวนั่นเองนะครับ หรือเหรียญต้นน้ำนะ ฉะนั้นข้อมูลเราฝากกระดาน เอ็กซ์ ที ดอท คอม ไว้ประมาณนี้นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามโฆษณา